เอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะแล้ววันนี้นะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ยินดีกับน้องกูโนหนึ่งครับด้วยนะครับที่ได้รางวัลไปเนาะก็จะเป็นทางด้านของเจ้าตัวนี้เนาะ นี่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะแจกให้นะครับก็ประมาณสองล้านต่อเกือบชั่วโมงนะเออสองล้านต่อชั่วโมงนะประมาณนี้เนาะโอเคก็เราไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ ชุชุ เอาละคุณผู้ชมฮะในวันนี้นะครับอยู่ในซีรีส์แนะนำเบ็ดมือใหม่อีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ ช่วงประมาณเวลาเมื่อวานนะคุณผู้ชมประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็มี Event Admin มาเนาะใครที่เล่นเกมตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่ามันตกยากขนาดไหนนะทุกคนอาจจะติดปัญหาว่าอะไรนะตกแล้วมันดีดดีดแล้วมันก็หลุดใช่ไหมตกไม่ได้นะคุณผู้ชมก็วันนี้นะครับเราก็จะมา พามาทำเบ็ดนี้กันนะคุณผู้ชมก็อยู่ด้านหลังผมที่ผมถือไว้อยู่นะครับมีชื่อว่า Cerulean Frag Rod นะคุณผู้ชม ก็เป็นเบ็ดที่ขายในถ้ำสีฟ้าเนาะดู speed เจ็ดสิบห้า luck หนึ่งร้อยเก้าสิบ control ศูนย์จุดสองห้า resistance สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ max กิโล infinity แล้วก็ fish เขาอันนี้ผมตกไปแล้วแค่สิบเจ็ดครั้งเนาะ enchant ผมใช้เป็น Chaotic นะคุณผู้ชมแล้วก็ไอพลังไอ skill ของเบ็ดนี้นะครับจะมีตัดปลานะมีตัดปลาในตัวนะครับแต่ไม่มีหลอดสถานะนะแล้วก็ control ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะคุณผู้ชมเออแล้วก็ตัดแบบตัดปลาแบบตัดโหดด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ตอนด้านหลังนะมี footage ตอนที่เอาไปตกไอ้นี้อยู่นะคุณผู้ชมเอาไปตกตอน Event Admin อยู่นะวันนี้เดี๋ยวก็จะพามาทำกันนะคุณผู้ชม ก็อย่างแรกที่ต้องทำนะครับก็จะมี อืม ไหนล่ะ ก็จะมีอันนี้นะครับเราจะต้องไปปลดล็อกถ้ำด้านล่างนะคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่หรอมั้ง เออน่าจะดูช่องอื่นมาหมดแล้วนะครับผมคงไม่ต้องสอนใช่ไหมว่ามันไปยังไงนะอย่างแรกเราก็ต้องไปที่ Sunstone Island แล้วก็ทะลุไปด้านหลังนะแล้วก็ขับตามผมมาได้เลยนะครับ อืม ก็แถวๆนี้นะแล้วก็ตรงไปนะ มันมี whale shark อะไรตอนนี้วะ จะเห็นทุ่นลอยตรงนี้นะคุณผู้ชม เราก็ดำน้ำไปนะครับน่าจะไปกันหมดแล้วหรอมั้งแต่ผมก็พามาดูวิธีไปก่อนนะ โอเคแล้วเราก็ อืมมันชื่อว่าอะไรนะ diving เนาะ diving อ้าวพิมพ์ผิด diving โอเค diving diving เสร็จก็ flip โอเคแต่งตัวเรียบร้อยครับบาโวหนึ่งศูนย์หนึ่งโดดลงนะครับ โอเคก็ จะไปตรงถ้ำสีฟ้านะคุณผู้ชมถ้ำฟ้าข้างในนะ อืม แล้วก็ตรงถ้ำฟ้านะคุณผู้ชมก็จะมีให้เรา ก่อนเข้าถ้ำเราต้องไปทำภารกิจอะไรให้มันเสร็จนะก็ใส่หินใส่อะไรต้องสอนไหมถ้าเกิดอยากให้สอนก็บอกนะครับถ้าใครที่ไปไม่เป็นสามารถบอกได้นะทิ้ง บอกในคอมเมนต์ก็ได้พี่ครับพาไปทำหน่อยผมทำไม่เป็นครับ มันก็ดูช่องอื่นเอาก็ได้นะเห็นไหมเราก็ใส่อะไรพวกนี้เนาะใส่กุญแจ ใส่กุญแจให้ครบสามอันแล้วถ้ำก็จะเปิดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเร่งแสงให้นะครับตรงนี้จะมองไม่เห็นกันนะครับ เอ่อทางไปจะเป็นมันจะมีกระดูกนะเนี่ยเห็นไหมทางไปสังเกตง่ายๆจะมีกระดูกแตกอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ตรงเข้าไปนะคุณผู้ชม ปึ๊บปั๊บโอเคถึงแล้ว ปึ๊บ เข้ามาก็จะเป็น Mystery River นะ อยู่ในแม่น้ำ แม่น้ำอะไรไม่รู้ แล้วก็เข้าไปอีกนะคุณผู้ชมตอนนี้มันเป็นแค่ ทางก่อนเข้าเฉยๆเนาะ ขับไป เงียว ซึบโอเคถึงแล้ว นี่นะคุณผู้ชม Luminescent Cave นะจุดที่เราจะมาหานั่นเองนะคุณผู้ชมเบ็ดนะหาได้ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ยังซื้อไม่ได้เนาะเราจะต้องทำการปรับวันให้เป็นตอนกลางคืนก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมเรียกเป็นตอนกลางคืนก่อน แค่ตอนกลางคืนไม่พอนะครับเราจะต้องมี เจ้าสิ่งนี้นะ Starfall Totem นะหาได้จากตอนอีเวนต์ดาวตกนะเราก็ไปไล่เก็บดาวตกเอานะคุณผู้ชมก็ ก็แบบผมก็ไปไล่เก็บมาแล้วก็ได้มานะแต่จริงๆเราไป re เซิร์ฟหาไม่ก็กด re วันเนี่ยเรากด re วันไปเรื่อยๆเพื่อหาได้นะแต่อันนี้จะเป็นการเรียกออกมาทันทีนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมเรียกแล้วผมจะเสกเบ็ดมาให้ดูนะดูจากเบ็ดปกติอย่างนี้นะครับ อ่าผมกดดาวตกเลย นี่นะครับจะเป็นอีเวนต์ Starfall เห็นไหมเบ็ดก็จะมาขายทันทีนะเห็นไหมราคาห้าล้านนะ อืมห้าล้านนะตอนแรกสามล้านกว่านะเอ๊ะหรือว่าห้าล้านห้าล้านอยู่แล้วแหละผมขอโทษนะเบ็ดมาราคาห้าล้านขอโทษจริงๆโอเคเราก็จะมารีวิวความสามารถของเจ้าเบ็ดนี่นะโอเคคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ Event Admin มานะครับเราจะมาลองทดสอบให้ดูนะว่าเบ็ดนี้มันดียังไงนะครับผมรีออฟเป็น Chaotic มาเนาะเพิ่มโอกาสในการตัดปลาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มาดูนะครับมันจะตกได้มันจะตัดได้บ่อยขนาดไหนดูคุณผู้ชมดูการตัดนะครับ เบ็ดนี้นะหลอดใหญ่นะครับแถมมีตัดปลานะแล้วเรารี Chaotic มาอีกมีตัดปลาเป็นคูณสองนะคุณผู้ชมเห็นไหมตัดชึกชึกชึกเลยนะ ชึกชึกชึก ถือว่าใช้ดีมากนะครับในการเอามาตกไอ้พวกนี้เนาะแล้วก็มัน buff มาใหม่นะครับตอนนี้ก็ใส่เป็น Max Infinity กิโลนะคุณผู้ชมเออแล้วก็แบบนี้ luck ร้อยเก้าสิบเลยนะ lure speed ตั้งร้อยตั้งเจ็ดสิบห้านะคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เออ แบบไอ้ control มันใหญ่ดีนะครับผมก็แนะนำเป็น Chaotic เนาะเหมือนเดิมนะครับก็มี Resilience มี Chaotic แล้วก็มี control นะก็สามารถไปเลือกใส่ได้นะใครถนัดแบบไหนแต่ส่วนตัวผมจะถนัดเป็น Chaotic นะครับเพราะว่ามันตัดบ่อยดีเนาะเนี่ยมันตัดแบบชิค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 เลยแล้วเบ็ดนี้ตัดแบบ เพิ่มหนึ่งทีเห็นไหมสังเกตดูเมื่อกี้ที่ตกคาเคนนะมันเพิ่มเยอะมากเลยมันจะเพิ่มแบบชึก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 แบบดูดิคุณผู้ชมดูหลอดมันเด้งนะครับ ทีนี้ตัดทีเดียวโถเอ้ย หลอดหลอดเด้งหนึ่งทีแบบ เด้งเยอะถือว่าเยอะมากๆนะครับ ตัดปะตัดปะตัดให้หน่อยสิ ทีนี้ไม่ตัดเลยเนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็เบ็ดนี้นะก็ไปหาทำได้นะครับ ก็จะมาเฉพาะตอนดาวตกเนาะราคาสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ ถ้าชอบก็ กดติดตามแล้วก็กดกดไลค์เยอะๆหน่อยนะครับ อยากให้มันไปเด้งหน้าฟีด YouTube เนาะเออเราจะได้ไปกี่ sub ไม่รู้อ่ะก็จะได้ หนึ่งพัน sub เร็วๆเนาะคุณผู้ชม โอเคคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับคุณผู้ชม